โอเคครับเดี๋ยวกลับมาที่หลังเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เปิดว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะได้สัมภาษณ์น้องด้วยนะครับอีก2คนนะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกล้องนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมนายรามินที่สูงเนินครับชื่อเล่นชื่อนิวนะครับ
จากที่ไหนครับ
จากราชภัฏชัยภูมิครับ
ราชภัฏชัยภูมิครับ
สวัสดีครับผมชื่อกวินบุราพรครับชื่อเล่นชื่อปูนครับจากสตรีชัยภูมิครับ
อ๋อโอเคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้อันนี้เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากครับเต็มที่แล้วครับวันนี้
วันนี้เล่นดีนะวันนี้เล่นดี
ขอบคุณครับ
ต้องเคยมาเล่นที่นี่แล้วครั้งหนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนก่อนโควิดเนาะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นปีที่ก่อนเว้นโควิดจำน้องได้อยู่เพราะว่านี้เป็นไงบ้างครับแตกต่างไหมหรือยังไง ตอนนี้คือเรียนอยู่ปีไหน
ปี 3ครับ
ปี 3แล้วโอ้คณะอะไรครับ
พละศึกษา
พละศึกษา ผมต้องเห็นมอคุยครับน้องๆโอเคครับเดี๋ยวอันนี้น้องเรียนอยู่ไหมครับหรือว่าเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ ม.6 ครับ
ม.6 ม.6 เหรอครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนี่เล่นตำแหน่งอะไรครับเดี๋ยว
ปกติเล่น small forward กับ center ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ผลงานตัวเองเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
สนุกดีดูวิ่งตลอดนะ
ครับ
วันนี้ดูวิ่งตลอดดูเล่นตั้งใจดี
เพิ่ง ยิงเพิ่งชินห่วงครับ
อ๋อ
แรกมายังไม่ชินห่วง
อ๋อเพิ่งจูนติดเนาะโอเคก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่เนาะวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับเดี๋ยวก่อนไปแนะนำน้องๆหน่อยครับเชิญมาเล่นกีฬาหน่อยครับ เอาเป็นน้องก่อนนะครับ
ถ้าใครอยากเล่นกีฬานะครับผมเริ่มซ้อมได้ครับแล้วก็ลองหาที่แข่งขัน
ครับผมขอบคุณมากครับน้องนะครับ
ใครที่ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเล่นนะครับก็ลองมาเล่นบาสดูได้ครับสนุกครับรับประกัน
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับปีหน้าว่ากันใหม่นะครับขอบคุณมากครับครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ MVP ผู้ชนะกันต่อนะครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนครับผม